เมื่อสุดยอดทหารผ่านศึกที่ผ่านมาแล้วทั้งสงครามเวียดนามและสงครามในตะวันออกกลางได้ผันตัวมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยแต่แล้วดันมีพวกกองทัพพม่าได้บังอาจมากระตุกหนวดเสือของพี่แกเข้างานนี้จึงต้องจัดการเก็บจนเรียบทั้งกองทัพไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวเรื่องราวมันจะมันและลุ้นระทึกขนาดไหนหากพร้อมกันแล้วเราไปดูเนื้อหาของหนังที่มีชื่อว่า Rambo ในภาคที่สี่กันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่ทหารพม่ากลุ่มหนึ่งได้ขับรถมาจอดอยู่ข้างๆทุ่งนาจากนั้นก็บังคับชาวกะเหรี่ยงที่จับมาได้และพวกเขาก็พนันอะไรกันบางอย่างจากนั้นก็ได้ปลดสลักระเบิดและก็โยนไปจนทั่วทุ่งนานั้นและก็บังคับให้ชาวกะเหรี่ยงวิ่งเข้าไปในทุ่งนานั้นและมันก็ทำให้คนเหล่านั้นค่อยๆเหยียบกับระเบิดแล้วก็ตายไปทีละคนทีละคนและพวกทหารพม่าก็พนันกันว่าจะมีใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายซึ่งทหารพม่ากลุ่มนี้นั้นทำกับชาวกะเหรี่ยงเหมือนกับไม่ใช่มนุษย์ จากนั้นเรื่องราวก็เปิดมาที่เชียงใหม่ของประเทศไทยชายคนนี้เขามีชื่อว่าจอห์นแรมโบอดีตทหารผ่านศึกผู้ที่มีประสบการณ์สังหารคนมาแล้วหลายร้อยชีวิตตอนนี้เขาได้ผันตัวมาใช้ชีวิตอย่างสงบโดยมีเรือคู่ใจอยู่ลำหนึ่งและธนูที่ใช้สังหารคนมามากมายในอดีตบัดนี้เขาได้ใช้มันหาปลาเพื่อดำรงชีพและก็อยู่กับชุมชนและวัฒนธรรมอย่างกลมกลืนและอาชีพของพี่แกในตอนนี้ก็คือการจับงูเห่าและงูจงอางเอาไปขายให้กับคนในหมู่บ้านเมษาหมู่บ้านงูจงอางที่โด่งดังจอห์นได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างสงบสุขแต่แล้วจู่ๆก็มีชาวอเมริกันกลุ่มหนึ่งเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อที่จะหาทางข้ามแดนไปยังประเทศพม่าในรัฐกะเหรี่ยงที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อยู่ในขนาดนี้แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าพอเลยสักคนที่จะพาคนกลุ่มนี้ไปยังเขตพม่าชาวบ้านเลยแนะนำคนกลุ่มนั้นให้มาหาจอห์นเพราะมีเพียงแต่จอห์นคนเดียวเท่านั้นที่กล้าไปยังจุดอันตรายเหล่านั้นได้และเมื่อจอห์นรู้จุดหมายของพวกนั้นแล้วเขาก็ถามไปคำเดียวว่าพวกคุณมีปืนมาด้วยไหมเพราะเขารู้ว่าสถานที่ที่จะไปนั้นมันอันตรายขนาดไหนแต่ทว่าหัวหน้ากลุ่มที่มีชื่อว่าไมเคิลก็ตอบกลับไปอย่างโลกสวยว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ปืนหรอกเราเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาไม่ใช่ทหารเพราะคิดแบบคุณนี่แหละโลกของเรามันถึงได้วุ่นวายขนาดนี้เราจะไปที่นั่นเพื่อที่จะเอายาและคัมภีร์ไบเบิลไปให้กับชาวกะเหรี่ยงซึ่งเมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็ไม่ตอบกลับใดๆทั้งสิ้นเพราะเขารู้ดีว่าพระเจ้าและศาสนานั้นไม่ได้ช่วยอะไรชีวิตของเขาเลยจุดที่จะเชื่อเรื่องเหล่านี้มานานแล้วเขาจึงตอบไปเพียงสั้นๆว่าผมจะไม่พาพวกคุณไปที่นั่นผมกำลังช่วยชีวิตพวกคุณอยู่ผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มจึงเข้ามาพูดกับเขาซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าซาร่าและก็เป็นเมียของไมเคิลเธอเข้ามาบอกว่าชาวบ้านที่นั่นต้องการยารักษาจริงๆยังไงพวกเธอก็จำเป็นจะต้องเดินทางไปที่นั่นแต่จอห์นก็ยังคงปฏิเสธและก็ไม่พูดอะไรต่อทั้งนั้นแต่พวกนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้เมื่อจอห์นไม่ยอมไปพวกเขาจึงจะไปหาเรือลำอื่นแทนเพื่อที่จะพาพวกเขาไปยังรัฐกะเหรี่ยงให้ได้ ในคืนนั้นเองนะประเทศพม่าเขตแดนของกะเหรี่ยงก็ได้มีทหารพม่ากลุ่มหนึ่งบุกเข้ามากราดยิงในหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงและก็จับผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายเอาไว้เป็นจำนวนมากและนายพลหัวหน้าทหารพม่ากลุ่มนี้ก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรแต่แอดจะขอเรียกมันว่ามินอองไลก็แล้วกันหลังจากที่กราดยิงผู้คนที่ขัดขืนไปแล้วมินอองไลก็ได้พูดขู่ทุกคนไปว่าเด็กผู้ชายทุกคนคือทหารของเราและจงอย่าไปขอให้ทหารกะเหรี่ยงเข้ามาช่วยเด็ดขาดไม่อย่างนั้นพวกเราจะกลับมาอีกและจะควักไส้ของคนคนนั้นยัดเข้าปากมันคืนชาวบ้านกะเหรี่ยงที่เหลือรอดก็ได้แต่หวาดผวาไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้น และภาพก็ได้กลับมายังจอห์นซาร่าก็ได้กลับมาหาเขาอีกครั้งเธอพยายามอ้อนวอนขอให้จอห์นช่วยขับเรือไปส่งพวกเขายังหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงโดยบอกว่าหากจอห์นนั้นหมดศรัทธาในผู้คนและพระเจ้าแล้วแต่ก็ขอให้คำนึงถึงชีวิตของผู้บริสุทธิ์ด้วยเพราะว่าพวกเขาสมควรได้รับการรักษาซึ่งเมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็นึกได้และเขาก็ตกลงที่จะพาพวกของซาร่าไปยังรัฐกะเหรี่ยง พอรุ่งสางพวกเขาก็ออกเดินทางทันที จอห์นได้พาทุกคนนั่งเรือขึ้นแม่น้ำไปเพื่อจะเข้าไปยังในเขตของประเทศพม่าในระหว่างทางซาร่าก็ได้ถามถึงความเป็นมาของจอห์นว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้จอห์นก็ได้บอกไปว่าบ้านเกิดจริงๆของเขานั้นอยู่ในอาริโซนาและเขาก็ถูกเกณฑ์ไปรบในสงครามเวียดนามจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยกลับบ้านอีกเลยพวกเขานั่งเรือขึ้นแม่น้ำไปทั้งวันจนมืดค่ำและก็เข้าไปในเขตพม่าในที่สุดตอนนี้จอห์นพยายามเดินเรือให้เงียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่แล้วทันใดนั้นก็มีแสงไฟสาดส่องเข้ามาที่พวกเขาพร้อมกับยิงปืนขู่เข้ามาใส่พวกเขาทันทีจอห์นที่เห็นแบบนั้นจึงรีบสั่งให้ทุกคนหมอบลงเพราะนี่มันคือโจรสลัดของพวกพม่าเขาสั่งให้ซาร่าเอาหมวกปิดบังใบหน้าเอาไว้อย่าให้พวกนั้นรู้เด็ดขาดว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงและก็สั่งให้ทุกคนห้ามมองหน้าพวกนั้นเด็ดขาดไม่อย่างนั้นก็จะโดนฆ่าทิ้งทั้งหมดไม่นานเรือของโจรสลัดก็มาถึงโดยมีโจรสลัดอยู่สี่คนหนึ่งในนั้นก็ตะโกนด่าจอห์นไปทันทีว่านี่แกไม่รู้หรอว่านี่คือน่านน้ำของเราคิดอยากจะผ่านก็ผ่านไปง่ายๆอย่างนี้เลยอย่างนั้นหรอฝั่งจอห์นก็พยายามเจรจาว่าเราไม่อยากจะมีเรื่องและโจรสลัดคนนั้นก็สั่งให้ลูกน้องของมันไปเอาของมีค่ามาให้หมดและแล้วทันใดนั้นพวกเขาก็ได้เห็นว่ามีผู้หญิงอยู่บนเรือด้วยพวกนั้นจึงจะเข้าไปจับตัวของซาร่าทันทีแม้จอห์นจะบอกว่าเอาของมีค่าไปได้แต่ห้ามยุ่งกับผู้หญิงเด็ดขาดแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นโดยบอกว่าแกไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรทั้งนั้นเมื่อจอห์นเห็นว่าไม่ได้การแล้วเขาจึงชักปืนของเขาออกมาและก็ยิงใส่โจรสลัดสี่คนนั้นทันทีเขาสามารถเก็บทั้งสี่คนนั้นได้ในพริบตาพร้อมกับความตื่นตระหนกของพวกของซาร่าและไมเคิลก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาตะโกนพูดใส่จอห์นไปทันทีว่านี่คุณทำอะไรของคุณลงไปแต่จอห์นก็ตอบกลับไปทันทีพวกคุณไม่รู้เลยอย่างนั้นหรอว่าพวกมันจะจับเธอไปทำอะไรพวกมันจะข่มขืนเธอเป็นร้อยๆรอบจากนั้นก็ตัดหัวพวกคุณทิ้งยังไงล่ะพอกันทีเราไม่ไปแล้วเราจะวนกลับแต่ทว่าซาร่าก็ได้ออกมาห้ามเขาเอาไว้เธอยังคงยืนยันว่าจะไปต่อจอห์นที่เห็นความแน่วแน่ของเธอนั้นเขาจึงยอมที่จะทำตามที่เธอบอก พอฟ้าสว่างพวกเขาก็มาถึงยังจุดหมาย มีชาวกะเหรี่ยงมารอรับเพื่อช่วยแบกของ และตอนนั้นไมเคิลก็บอกกับจอห์นว่า คุณกลับไปได้เลยไม่ต้องรอพวกเราหรอก เพราะว่าขากลับพวกเราจะกลับทางบกกัน แถมเขายังบอกอีกว่าเขาจะเอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นนั้นไปบอกทางการ ว่าจอห์นนั้นได้ทำอะไรไปบ้าง จากนั้นจอห์นก็ได้วกกลับมาทางเดิม และเขาก็ได้นำเรือของพวกโจรสลัดไปทำลายทิ้ง เพื่อไม่ให้ใครมานำเรือนั้นไปใช้อีก ส่วนทางด้านพวกของซาร่า ในที่สุดพวกเขาก็มายังถึงหมู่บ้านเป้าหมาย มีชาวกะเหรี่ยงจำนวนมากออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่น และพวกเขาก็ได้แจกจ่ายยาต่างๆให้กับชาวบ้าน ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง คนที่เป็นหมอฟันก็ไปตรวจฟันให้กับชาวบ้าน ส่วนบางคนที่เป็นคนเผยแพร่ศาสนา ก็ได้สอนเรื่องราวเกี่ยวกับคัมภีร์ไบเบิล ส่วนข้างในบ้านหลังหนึ่งก็มีคนที่บาดเจ็บอยู่จำนวนมาก ส่วนมากนั้นจะเหยียบใส่กับดักระเบิด จนเสียขากันไปเป็นส่วนใหญ่ ไมเคิลก็ได้ทำแผลให้กับทุกคน ส่วนซาร่านั้นเธอก็แทบพูดอะไรไม่ออก ที่ได้มาเห็นภาพอันน่าเวทนาของคนเหล่านี้ ที่ถูกทหารพม่าทำเหมือนกับไม่ใช่มนุษย์ และแล้วทันใดนั้น ระเบิดก็ได้มาลงอยู่ใกล้ๆที่พวกเขาอยู่ ไมเคิลจึงรีบตะโกนบอกให้ซาร่าออกไปจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด จากนั้นการโจมตีครั้งใหญ่ก็เริ่มขึ้น ระเบิดจำนวนมากได้ตกลงมาใส่บ้านหลังแล้วหลังเล่า ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอด ส่วนซาร่าก็อุ้มเด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งหนีตายออกไปจากที่นั่นเช่นเดียวกัน ทุกอย่างชุลมุนวุ่นวายไปหมด และแล้วหนึ่งในพวกของซาร่าก็โดนระเบิดจนเละไม่เหลือชิ้นดีต่อหน้าต่อตาของซาร่า พวกชาวบ้านต่างไม่มีทางหนีและก็ไม่มีทางสู้ ทหารพม่าก็ยังคงกระหน่ำยิงเข้ามาใส่อย่างต่อเนื่อง จากนั้นพวกทหารก็พากันเข้ามาในหมู่บ้าน และก็กราดยิงใส่ทุกคนอย่างไม่เลือกหน้า ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็ก มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างแท้จริง ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงก็โดนข่มขืนอยู่ตรงนั้น แถมยังใช้ไฟเผาบ้านทุกหลังอีกด้วย บอกเลยว่าการกระทำของทหารพม่านั้นโหดร้ายมาก ส่วนไมเคิลก็ถูกจับในที่สุด และคนที่รอดชีวิตต่างก็พากันวิ่งหนีออกมาจากหมู่บ้าน ลงไปในกลางทุ่งนาด้านล่าง แต่ก็เจอกับพวกทหารพม่าที่ขับรถมาจอดอยู่ตรงหน้า และก็ยิงปืนกลขนาดใหญ่ใส่เข้าไปอย่างจังที่ชาวบ้านเหล่านั้นทำให้ชาวบ้านจำนวนมากที่ลงมาในทุ่งนานั้น ตายกันไปจำนวนมาก ซาร่าเองก็พลัดตกลงไปในทุ่งนานั้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่เธอก็นอนอยู่แบบนั้นไม่ลุกหนีไปไหน ส่วนทางฝั่งไอ้มินอองไลน์มันก็ตะโกนบอกทหารของมันไปว่า จงกระหน่ำยิงเข้าไปอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว เพียงไม่นานชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็ตายเกือบหมด ส่วนซาร่าก็ถูกจับตัวเอาไว้ หลายอาทิตย์ผ่านไปก็มีชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาจอห์นแล้วก็บอกว่าเขานั้นคือบาทหลวง และก็ขาดการติดต่อจากคนของเขาที่เข้าไปในประเทศพม่า เขาบอกว่ากลุ่มของซาร่านั้นน่าจะกลับมาตั้งแต่สิบวันก่อนหน้านี้แล้ว แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แวว ผมได้ขอความช่วยเหลือไปยังสถานทูตในพม่าแล้ว แต่ที่นั่นก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ พวกเขาเลยแนะนำอดีตทหารที่เคยประจำการอยู่ในสถานทูตแห่งนั้น ที่ผันตัวมาเป็นทหารรับจ้าง ผมกำลังจะจ้างพวกนั้นให้ไปตามหาคนของผม แต่คุณต้องเป็นคนไปส่งคนเหล่านั้น เพราะว่าคุณรู้ว่าคนของผมนั้นไปขึ้นฝั่งตรงไหน ซึ่งเมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงที่จะช่วย แต่เขาก็หนักใจเกี่ยวกับพวกทหารรับจ้างไม่น้อย และเมื่อฟ้าสว่างพวกเขาก็ออกเดินทางกันอีกครั้งโดยที่มีทหารรับจ้างมาด้วยกันทั้งหมดห้าคนโดยมีผู้นำของกลุ่มมีชื่อว่าลูอิสส่วนชายคนนี้นั้นมีอายุน้อยที่สุดและเขาก็มีฉายาว่าสคูบอยโดยเขานั้นเป็นมือสไนเปอร์ขณะที่เดินทางอยู่ลูอิสก็สาธยายออกมายกใหญ่ว่าพวกนั้นมาทำบ้าอะไรกันที่นี่รู้ทั้งรู้กันอยู่ว่าจะโดนอะไรถ้าหากว่ามาที่นี่เพราะที่นี่มันคือเขตการสู้รบและเขาก็หันมาพูดกับจอห์นไปด้วยความโมโหว่าไอ้คนเรือเราจะต้องนั่งอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนแต่จอห์นก็ทำหน้าเคร่งขรึมไม่ตอบกลับใดๆทั้งสิ้นและนั่นมันก็ทำให้ลูอิสไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่จอห์นก็ยังคงไม่สนใจอะไรอย่างเช่นเคย และภาพก็ตัดกลับมาที่พวกทหารพม่าที่กองพันทหารราบน้อยที่สามร้อยหกสิบพวกมันได้จับเชลยมาขังเอาไว้ที่นี่และก็จับพวกเด็กหนุ่มมาฝึกให้เป็นทหารส่วนซาร่าเองก็ถูกขังเอาไว้ในคอกหมูที่นี่เช่นเดียวกันตอนนี้เธอรู้สึกแล้วว่าที่นี่นั้นมันโหดร้ายขนาดไหนส่วนทางพวกผู้ชายที่เหลือกันอยู่สามคนก็ถูกขังไว้รวมกันอยู่อีกที่หนึ่งโดยที่มีมินองลายหัวหน้าใหญ่ของพวกทหารพม่าคอยจ้องมองดูพวกนั้นอยู่ตลอดและมันก็สั่งลูกน้องของมันไปทันทีว่าจงไปนำไอ้หมอนั่นที่ขาขาดทั้งสองข้างเอามันไปให้หมูกินเดี๋ยวนี้ซึ่งชาวอเมริกันคนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่พากันร้องไห้อยู่ในห้องขังนั้นส่วนทางฝั่งจอนกับพวกทหารรับจ้างก็ยังคงนั่งเรือขึ้นแม่น้ำไปอย่างต่อเนื่องและตอนนี้ลูอิสก็เริ่มทนไม่ไหวเขาได้เข้ามาหาเรื่องจอนไปอีกว่าขับให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมเมื่อเราไปถึงเร็วเท่าไหร่เราก็จะได้กลับเร็วเท่านั้นแต่ก็อย่างเช่นเคยจอนไม่ได้ตอบกลับเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ลูอิสก็ยังไม่หยุดพูดเขาเลยพูดกับจอนไปอีกว่าไอ้คนพวกนั้นมันบ้าทำเหมือนกับว่าคนทั้งโลกนั้นเป็นเพื่อนบ้านของตัวเองเดินทางเข้าไปในพม่าโดยมีแค่ยากับคัมภีร์ไบเบิลตอนนี้เลยต้องส่งปีศาจอย่างฉันมาทำงานของพระเจ้าแทนยังไงล่ะลูอิสพูดออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำว่าตัวของเขานั้นโหดเหี้ยมขนาดไหนแต่จอห์นก็ยังคงไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นลูอิสจึงดูถูกจอห์นไปว่าแกคงโกจนไม่กล้าที่จะพูดเลยอย่างนั้นใช่ไหมที่เราเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ซึ่งเมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็จ้องไปที่ลูอิสตาไม่กระพริบนั่นก็ทำให้ลูอิสรู้สึกหวั่นๆขึ้นมาทันทีพวกเขาเดินทางทั้งวันจนมืดค่ำพอเช้าของอีกวันหนึ่งพวกเขาก็มาถึงยังจุดหมายที่เดียวกันที่กลุ่มเผยแพร่ศาสนาขึ้นฝั่งทุกคนต่างก็เก็บข้าวของลงจากเรือโดยมีทหารกะเหรี่ยงที่ชำนาญเส้นทางมาคอยนำทางให้กับพวกเขาซึ่งเมื่อลูอิสเห็นก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะมีเพียงแค่ชายคนหนึ่งกับเด็กคนหนึ่งเท่านั้นและทหารกะเหรี่ยงคนนี้เขามีชื่อว่ามินพวกทหารรับจ้างก็ถามไปด้วยความสงสัยว่าจะเอาเด็กมาด้วยทำไมกันแต่มินก็ตอบไปว่าเขาแก่ลอยเก่งเขาสามารถนำทางให้เราได้และมินก็บอกว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นห่างจากที่นี่ไปประมาณสิบกิโลจากนั้นไปอีกไม่ไกลก็จะเป็นฐานทัพของพวกพม่าพวกทหารรับจ้างก็ถามต่อไปทันทีว่าพวกนั้นมีกันกี่คนมินก็ตอบกลับไปทันทีว่าประมาณหนึ่งร้อยคนน่าจะได้แถมพรุ่งนี้ก็จะมีทหารใหม่มาเพิ่มอีกซึ่งเมื่อพวกทหารรับจ้างได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับต้องตกใจเพราะว่าพวกเขามีกันแค่ห้าคนเท่านั้นแต่อีกฝั่งหนึ่งนั้นมีเป็นร้อยลูอิสจึงพูดกับลูกน้องของเขาไปว่าเราจะไม่ไปตะลุมบอลกับใครเด็ดขาดแค่ลักลอบพาคนของเราออกมาได้ก็พอแล้วเราต้องเข้าไปและออกมาอย่างฉลุยไม่อย่างนั้นพวกเราเน่าแน่แต่แล้วทันใดนั้นพวกเขาก็ต้องแปลกใจ ที่อยู่ๆจอห์นก็เก็บสัมภาระและก็เดินออกจากเรือมาด้วยลูอิสก็ถามไปทันทีว่าแกจะทำอะไรทำไมไม่อยู่ในเรือจอห์นก็ตอบไปตามตรงว่าฉันไม่เป็นตัวถ่วงของนายหรอกฉันจะไปด้วยแต่ลูอิสก็ปฏิเสธและสั่งให้จอห์นเฝ้าอยู่ในเรือเพราะเขาไม่อยากจะรับภาระเพิ่มอีกแล้วจอห์นจึงไม่ได้ไปกับพวกนั้นด้วยพวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆจนมาเจอกับระเบิดขนาดยักษ์ลูกหนึ่งที่ยังไม่ระเบิดอยู่ในกลางป่านั้นลูอิสก็ถามไปทันทีว่านั่นมันบ้าอะไรฝั่งมินก็บอกไปว่านั่นมันคือระเบิดทอนบอยอังกฤษทิ้งมันลงมาจากเครื่องบินตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองพวกเขาเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงเป้าหมายในที่สุดตอนนี้พวกศพได้ขึ้นอืดกันหมดแล้วและก็มีกลิ่นฟุ้งกระจายไปทั่วมินก็ได้บอกกับทุกคนว่าคนของคุณถูกจับจากหมู่บ้านแห่งนี้แหละและหนึ่งในพวกนั้นก็พูดออกมาด้วยความสลดว่าฉันเคยเห็นไอ้ที่เละมามากแล้วแต่ไม่เคยเจอสิ่งที่เละขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าทั้งหมู่บ้านกลายเป็นศพและนอนตายเกลื่อนกลาดกันอยู่แถวนั้นแถมยังมีศพที่โดนแขวนคออยู่ด้วยมินก็ได้อธิบายให้กับทุกคนฟังว่ามีกองทัพพม่ามาที่นี่ฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าและทิ้งศพเอาไว้เพื่อขู่เตือนจากนั้นมินก็สั่งให้เด็กที่มาด้วยกับเขาเดินทางกลับบ้านไปก่อนเพราะมันอันตรายและพวกเขาก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านมินก็ยังได้เตือนไปอีกว่ามีกับดักระเบิดฝังเอาไว้จนทั่วจะก้าวขาก็ต้องระวังด้วยและเมื่อสำรวจดูจนทั่วหมู่บ้านแล้วพวกนั้นก็เริ่มที่จะรับไม่ได้เพราะว่านี่มันโหดร้ายเกินไปหนึ่งในนั้นก็พูดขึ้นทันทีว่ามันฆ่าทุกอย่างไม่เลือกแม้กระทั่งหมามันก็ไม่เว้นคิดว่าคนของเรายังจะมีชีวิตรอดอยู่อีกไหมพวกเขาคงตายไปหมดแล้วมั้งลูอิสจึงเข้ามาบอกกับทุกคนว่าถึงยังไงก็จะต้องไปดูที่ฐานทัพของพวกพม่าก่อนแต่หากมีเรื่องอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพวกเราจะถอยทันทีเมื่อตกลงกันเสร็จมินก็กำลังจะพาทุกคนเดินทางต่อแต่แล้วทันใดนั้นก็มีรถฐานพม่าคันหนึ่งวิ่งเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนั้นทุกคนต่างพากันรีบหาที่หลบพวกมันได้นำชาวกะเหรี่ยงจำนวนหนึ่งออกมาจากรถตอนนั้นสคูบอยก็ถามทุกคนไปว่าจัดการพวกมันเลยดีไหมเพราะว่าเขาเป็นมือสไนเปอร์สามารถเก็บพวกนั้นได้อย่างสบายๆเพราะพวกทหารพม่านั้นมีกันแค่สี่คนเท่านั้นแต่เพื่อนๆของเขาก็ตอบไปทันทีว่าถ้าพวกมันไม่กลับไปยังค่ายจะมีกองทัพอีกนับร้อยออกมาตามหาพวกมันพวกเขาจึงจำเป็นจะต้องอยู่เฉยๆเอาไว้ก่อนจากนั้นพวกทหารพม่าก็บังคับให้ชาวกะเหรี่ยงวิ่งไปในทุ่งนาที่พวกมันโยนระเบิดเอาไว้หมดแล้วมินที่เห็นแบบนั้นก็แค้นเป็นอย่างมากที่ต้องมาเห็นพี่น้องร่วมชาติของตัวเองโดนกดขี่ขนาดนี้แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เหล่าชาวกะเหรี่ยงก็ได้แต่วิ่งเข้าไปในทุ่งนานั้นโดยที่ไม่สามารถขัดขืนอะไรได้และเมื่อพวกนั้นวิ่งไปจนสุดทางแต่ไม่โดนกับดักระเบิดเลยแม้แต่คนเดียวพวกทหารพม่าก็พยายามบังคับให้พวกนั้นวิ่งกลับมาอีกเหล่าทหารรับจ้างที่เห็นแบบนั้นก็แทบจะทนดูไม่ไหวแต่แล้วจู่ๆก็มีลูกธนูพุ่งเข้ามาใส่หนึ่งในทหารพม่าอย่างจังเหล่าทหารพม่าที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครและแล้วจอนก็ออกมาและยิงธนูใส่พวกทหารพม่าอย่างจังโดยที่พวกนั้นไม่ทันตอบโต้เขาเลยแม้แต่คนเดียวแถมคนสุดท้ายจอนก็ได้ยิงเข้าไปใส่ที่ขาของมันจนเดียงและมันก็พยายามเดินกระเพกกระเพกเดินหนีแต่จอนก็บรรจงยิงธนูเข้าไปใส่มันอย่างจังทำให้ทหารพม่าคนนั้นกระเด็นเข้าไปในทุ่งนาและก็โดนใส่กับดักระเบิดที่พวกมันได้วางเอาไว้ทำให้ตัวของมันนั้นระเบิดเป็นจุนไม่เหลือชิ้นดีชาวกะเหรี่ยงเหล่านั้นจึงรอดไปได้อย่างหวุดหวิดส่วนทางฝั่งลูอิสกับพรรคพวกนั้นก็ไม่พอใจจอนเป็นอย่างมากที่จัดการทหารพม่าเหล่านั้นโดยบอกว่าถ้าพวกมันไม่กลับไปยังฐานก็จะมีพวกมันอีกนับร้อยยกขยงกันมาตามหา และลูอิสก็ตะโกนถามจอห์นไปด้วยความสงสัยว่าแกเป็นใครกันแน่ และเขาก็จะยกเลิกภารกิจนี้ทันที แต่ตอนนั้นจอห์นก็ได้เล็งธนูไปที่เขาอย่างจัง และก็พูดใส่คนที่เหลือว่า ถ้าพวกแกคนไหนอยากจะยิงก็ยิงเลย ทุกคนเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งหวั่นๆที่เห็นในความกล้าบ้าดีเดือดของจอห์นและจอห์นก็ยังพูดกับทุกคนไปอีกว่า พวกเราทุกคนไม่มีใครที่ไม่อยากจะหนีไปจากที่นี่หรอก แต่ว่านี่มันคืองานของเรา มันเป็นสิ่งที่เราเป็น จะอยู่อย่างว่างเปล่าหรือว่าตายเพื่อบางสิ่ง จากนั้นเขาก็ลดธนูลงแล้วก็ออกเดินทางต่อทันที ซึ่งลูอิสที่โดนขู่จังๆแบบนั้น เขาก็แทบพูดอะไรไม่ออก เพราะเขารู้เลยว่าจอห์นนั้นคือของจริง และภาพก็ตัดมาที่ค่ายของพวกทหารพม่า คืนนั้นมีฝนตกอย่างหนัก และพวกทหารพม่าก็กำลังเฉลิมฉลองกันอยู่ โดยที่ให้หญิงสาวชาวกะเหรี่ยงที่จับมาได้ มาเต้นให้ความบันเทิงอยู่บนเวที ส่วนซาร่าและคนอื่นๆ ก็ยังคงถูกขังเอาไว้ที่เดิม และแล้วพวกของจอห์นก็ได้ขับรถบรรทุกของพวกทหารพม่าที่พวกเขาได้จัดการไปแล้วเข้ามาในฐานทัพนี้ พวกเขาได้ตั้งเวลาให้ตรงกันเอาไว้ สิบห้า นาที เพื่อที่จะแยกย้ายกันออกตามหาชาวอเมริกันที่หายตัวไป ถ้าหากว่าเจอก็ช่วยออกมา หากไม่เจอก็ต้องออกมาเช่นกันภายใน สิบห้า นาทีนี้ โดยที่จะให้สคูบอยมือ sniper ซุ่มอยู่บนหอคอยด้านนอก คอยสนับสนุนให้กับทุกคน เมื่อเข้ามาใกล้จะถึงฐานทัพ สคูบอยก็ลงจากรถไป เขาได้ย่องขึ้นไปบนหอคอยที่อยู่นอกค่าย และก็จัดการคนที่เฝ้ายามบนหอคอยนั้น ตอนนี้เขาได้ประจำที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนมินก็ได้ขับรถบรรทุก พาคนอื่นๆเข้าไปในค่ายของพม่า และพวกเขาก็สามารถผ่านไปได้แต่โดยดี จากนั้นพวกเขาก็ค่อยๆกระโดดลงหลังรถทีละคนทีละคน เพื่อที่จะแยกย้ายกันออกตามหาคนของพวกเขา และมันก็เป็นความโชคดีของพวกเขาด้วย ที่ตอนนี้พวกทหารพม่านั้น ยังคงไปรวมกลุ่มกันที่งานเลี้ยงอยู่ พวกเขาจึงสามารถลักลอบไปทั่วบริเวณแถวนั้นได้ เพียงไม่นานจอห์นก็ได้มาเจอกับพวกของไมเคิลที่ถูกขังรวมกลุ่มกันอยู่ โดยมีหนึ่งในพวกเขาที่โดนระเบิดขาขาดทั้งสองข้าง ก็โดนถูกนำไปให้หมูกินตามที่มินอองไลสั่ง จอห์นก็รีบเข้าไปช่วยทั้งสอง และก็ถามว่าซาร่านั้นอยู่ที่ไหน และพวกนั้นก็บอกว่าถูกขังอยู่อีกฟากหนึ่ง เขาจึงบอกให้ไมเคิลกับเพื่อนที่เหลือกันแค่สองคนเท่านั้น ให้รออยู่ที่นี่ และเขาจะให้คนมาพาออกไป จากนั้นจอห์นก็รีบมุ่งหน้าไปหาซาร่า ระหว่างทางเขาก็ได้บอกกับทหารรับจ้างคนหนึ่ง ให้ไปพาไมเคิลกับเพื่อนของเขาออกไปจากที่นี้ ทหารรับจ้างคนนั้นก็รับทราบ และจอห์นก็มุ่งหน้าตามหาซาร่าต่อไป และในตอนนี้พวกทหารพม่าที่หน้าเวที ก็พากันโยนบุหรี่และสาดน้ำสาดเหล้าเข้าไปใส่บนเวทีอย่างต่อเนื่อง ใส่หญิงสาวกะเหรี่ยงเหล่านั้น และแล้วพวกมันก็ขึ้นมากระชากลากจูงหญิงสาวบนเวที เพื่อที่จะข่มขืนหญิงสาวเหล่านั้น ส่วนทางฝั่งมินอองไลน์นั้น มันไม่สนใจเรื่องสาวๆ มันพุ่งเป้าไปที่เด็กหนุ่มเท่านั้น มันได้สั่งให้ลูกน้องพาเด็กหนุ่มมาหามันที่ห้อง ส่วนทหารพม่าคนหนึ่ง ก็ได้ลากเอาหญิงสาวกะเหรี่ยงลงมาจากเวที เพื่อที่จะทำการข่มขืน และหญิงสาวคนนั้นก็ตะเกียกตะกายหนีเข้าไปใต้กระท่อม และข้างใต้กระท่อมนั้นก็มีทหารรับจ้างคนหนึ่งแอบหลบซ่อนอยู่ เขาจึงได้บอกให้หญิงสาวกะเหรี่ยงคนนั้นเงียบๆเอาไว้ และเมื่อทหารพม่าคนนั้นก้มลงไป ก็โดนกระซวกเข้าไปใส่อย่างจังทันทีและก็จัดการสังหารทหารพม่าคนนั้นไปได้จากนั้นเขาก็รีบพาหญิงสาวคนนั้นออกไปจากค่ายและสคูบอยก็ยิงจัดการพวกทหารยามที่เฝ้ายามอยู่ที่หน้าประตูทันทีพวกเขาจึงออกมาได้อย่างสะดวกตอนนี้พวกทหารรับจ้างได้พาไมเคิลกับเพื่อนของเขาออกมาเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแต่จอห์นกับลูอิสเท่านั้นที่ยังไม่ออกมาและเวลาก็ใกล้จะครบสิบห้านาทีแล้วด้วยซึ่งจอห์นนั้นตอนนี้เขาก็ได้เห็นซาร่าแล้วแต่กลับมีทหารพม่าคนหนึ่งมาลากตัวเธอออกไปจากห้องขังนั้นจอห์นจึงรีบแอบตามไปด้วยและทหารพม่าคนนั้นก็พาซาร่าเข้ามาในห้องเพื่อหวังจะข่มขืนแต่ก็โดนจอห์นแอบย่องเข้ามาทางด้านหลังและก็เข้ามาบีบคอหอยของมันอย่างจังจนทหารพม่าคนนั้นไม่สามารถลองได้และจอห์นก็กระชากคอหอยของมันออกมาทันทีจากนั้นก็รีบพาซาร่าหนีไปจากที่นั่นส่วนทางฝั่งลูอิสก็กลับออกมาสมทบกับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เวลามันครบสิบห้านาทีแล้วและเขาก็สั่งให้ทุกคนถอยทัพทันทีแต่สคูบอยก็ยังไม่อยากจะไปและขอให้รอจอห์นอีกนิดไมเคิลเองก็ไม่ไปด้วยเช่นเดียวกันเขาบอกว่าถ้าไม่มีซาร่าเขาก็จะไม่ไปด้วยแต่ก็โดนลูอิสซัดเขาจนร่วงและก็เอามีดออกมาขู่เขาไปว่าพระเจ้าไม่ได้ช่วยพวกแกเอาไว้แต่ว่ามันเป็นพวกเราฉันจะไม่เอาทุกคนไปเสี่ยงเด็ดขาดเราจะไปกันเดี๋ยวนี้และพวกเขาก็ออกเดินทางกันทันทีส่วนทางฝั่งจอห์นและซาร่าทั้งสองก็ได้มาหลบอยู่ข้างใต้สะพานเพราะว่าตอนนี้งานเลี้ยงของพวกพม่านั้นได้เลิกลาแล้วพวกทหารจึงทยอยกันกลับที่พักของตัวเองทั้งสองได้ลัดเลาะไปตามลำธารเล็กๆจนในที่สุดก็มาถึงประตูค่ายและเมื่อพวกเขาวิ่งออกไปก็ได้เจอกับพวกทหารพม่าสองคนและพวกนั้นก็กำลังจะยิงใส่พวกเขาทันทีจอห์นก็รีบกระโดดมาบังซาร่าเอาไว้แต่แล้วทันใดนั้นหนึ่งในนั้นก็โดน sniper เข้าไปเต็มๆและอีกคนก็ร่วงลงไปภายในไม่กี่วิถัดมาซึ่งก็เป็นสคูบอยที่ยังคงรอพวกเขาอยู่ทั้งสามจึงรีบพากันหนีไปจากที่นั่นทันทีพวกเขาได้เอาเข็มทิศออกมาดูเพื่อที่จะหาทางกลับไปยังเรือของพวกเขาเพราะเหลืออีกแค่หนึ่งชั่วโมงฟ้าก็จะสว่างแล้ว และเมื่อฟ้าสว่างกองทัพของพวกพม่าก็รู้ตัวพวกมันต่างพากันวุ่นวายเพื่อที่จะออกตามล่าพวกเชลยที่หนีไปพวกมันได้เอาเสื้อของซาร่ามาให้หมาล่าเนื้อดมกลิ่นและนำออกไปขึ้นรถเพื่อออกไล่ล่าทันทีกองทัพพม่านับร้อยได้ขับรถมาจอดอยู่กลางป่าจากนั้นก็ปูพรมตามหาพวกเชลยที่หนีไปในทันทีส่วนพวกทหารรับจ้างเองก็ต้องรีบไปให้ถึงเรือให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะหนีไปจากนรกแห่งนี้พวกเขาต่างพากันวิ่งไปด้วยความเร็วแต่แล้วทันใดนั้นลูอิสก็ได้ไปเหยียบเข้ากับระเบิดเขาทำให้ขาของเขาข้างหนึ่งเละจนเห็นกระดูกเขาลองลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดคนอื่นๆจึงรีบมาปิดปากของเขาเอาไว้เพราะกลัวว่าพวกทหารพม่าจะได้ยินไมเคิลที่เป็นหมอจึงรีบเข้ามาห้ามเลือดให้และก็สั่งให้คนอื่นๆไปทำเปลหามทันทีจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางต่อเพื่อไปให้ถึงเรือให้เร็วที่สุดส่วนทางด้านพวกของจอห์นก็พยายามไปให้เร็วที่สุดเช่นเดียวกันเพราะถ้าหากว่าไปถึงช้าเรืออาจจะไม่รอพวกเขาแล้วก็ได้ฉะนั้นพวกเขาจึงต้องรีบไปให้เร็วที่สุดแต่ทว่าพวกทหารพม่านั้นก็ไล่ตามพวกเขามาอย่างติดๆเพราะว่าหมาได้กลิ่นเสื้อของซาร่าเสียงหมาเห่าดังมาจนพวกของจอห์นได้ยินจอห์นจึงฉีกเอาเสื้อของซาร่ามามัดเอาไว้ที่เท้าของเขาจากนั้นก็สั่งให้สคูบอยยิงปืนของเขาขึ้นไปบนฟ้านัดหนึ่งสคูบอยก็ทำตามถึงแม้ว่าจะไม่รู้เหตุผลก็ตามเสียงปืนได้ดังกึกก้องสนั่นป่า จากนั้นจอห์นก็ได้ขอระเบิดจากสคูบอยและก็บอกกับพวกเขาไปว่าจงลัดเลาะไปทางทิศตะวันตกจะเจอกับเรือของเราอยู่ที่นั่นแต่ถ้าหากว่าไม่เจอก็จงลัดเลาะตามแม่น้ำไปผมจะไปเจอกับพวกคุณทีหลังซึ่งซาร่าก็ไม่เข้าใจและก็ถามไปว่าแล้วคุณล่ะจะไปไหนจอห์นก็ตอบไปเพียงสั้นๆว่าไม่ต้องห่วงผมและพวกเขาก็แยกกันตรงนั้นส่วนทางฝั่งมินนองลายมันก็ได้วอไปบอกคนของมันให้นำเรือมาดักรอเอาไว้ทางฝั่งแม่น้ำเพราะมันก็รู้ว่าพวกนี้น่าจะหนีไปทางเรือแน่นอนฝั่งจอนก็ได้นำระเบิดแล้วก็วิ่งไปจนทั่วป่าเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งในขณะที่พวกทหารพม่าและหมาก็วิ่งไล่ตามจอนมาอย่างติดๆเพราะว่าเขาได้เอาเสื้อของซาร่ามัดติดเท้าของเขาเอาไว้มันจึงทำให้พวกหมาได้กลิ่นดีกว่าจอนวิ่งไปเรื่อยๆจนมาถึงระเบิดขนาดยักษ์ที่อยู่ในป่าจากนั้นเขาก็ใช้ลวดมัดติดกับสลักระเบิดเอาไว้และอีกข้างหนึ่งก็มัดเศษเสื้อของซาร่าเอาไว้และก็นำมันไปยัดไว้ข้างใต้ระเบิดยักษ์นั้นหลังจากที่ทำกับดักเสร็จเขาก็วิ่งหนีออกไปจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และเมื่อพวกหมาของทหารพม่าวิ่งมาถึงยังจุดนั้นก็หยุดอยู่ที่ระเบิดนั้นไม่ยอมไปไหนและพยายามเห่าใส่ข้างใต้ระเบิดนั้นอยู่ตลอดพวกทหารพม่าที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกแปลกๆหนึ่งในนั้นจึงเข้าไปสำรวจไกลๆและก็ได้เห็นเศษผ้าที่ตกอยู่ข้างใต้นั้นเขาจึงรีบดึงมันออกมาและมันก็เป็นการปลดสลักระเบิดนั้นทำให้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงต้นไม้ทั้งแถบบริเวณแถวนั้นได้หักโค่นลงไปอย่างง่ายดายฝั่งจอนก็ได้กระโดดลงไปจากเนินเขาเพื่อที่จะหลบแรงกระแทกของระเบิดนั้นทุกคนต่างได้ยินเสียงระเบิดที่รุนแรงนี้ฝั่งซาร่าและสคูบอยก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่พวกเขาก็ต้องเดินทางต่อเพื่อไปให้ถึงเรือให้เร็วที่สุดแต่เมื่อพวกเขามาถึงก็พบว่าพวกทหารพม่าได้มาดักรออยู่ที่เรือเรียบร้อยแล้วและพวกของเขาก็ถูกจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยและกำลังโดนซ้อมอยู่อย่างหนักแถมอีกฟากหนึ่งไม่ไกลไปจากตรงนั้นก็ยังมีรถทหารพม่าที่มีปืนกลขนาดยักษ์คอยเฝ้าระวังอยู่ห่างๆอีกด้วยสคูบอยไม่มีทางเลือกไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เลยตอนนี้ทุกคนกำลังถูกกระทืบอย่างหนักมินนองลายนั้นโกรธมากที่พวกนั้นกล้าเข้ามาช่วยเชลยในค่ายของมันมันสั่งให้จับทุกคนนั่งคุกเข่าเอาไว้และมันก็ใช้ไม้ฟาดทุกคนไม่หยุดด้วยความโมโหซึ่งลูอิสที่เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ได้และก็ตะโกนด่าใส่มันไปทันทีว่าพวกแกมันเป็นแค่หมาหมู่ขี้ขลาดตาขาวและนั่นมันก็ยิ่งทำให้มินนองลายโกรธมันเข้ามาใช้ไม้ปักเข้าไปที่แผลของลูอิสเต็มๆทำให้เขาต้องร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขาปากของเขานั้นก็ยังคงพูดตะโกนด่าอยู่ตลอดจากนั้นมินนองลายก็สั่งให้ยิงทุกคนทิ้งสคูบอยและซาร่าก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่พวกเขาก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ตอนนี้ทุกคนเตรียมใจแล้วว่ายังไงก็คงจะต้องตายอย่างแน่นอนแต่ทว่าในขณะนั้นจอนเขาก็ได้ย่องเข้ามาทางด้านหลังของคนที่เฝ้าปืนกลอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุและก็ทำการฟันใส่จนหัวขาดในทันทีจากนั้นก็ยิงปืนกลเข้าไปใส่พวกของมินนองลายที่อยู่ที่ท่าเรืออย่างเต็มๆมินนองลายจึงต้องตะเกียกตะกายหาที่หลบตอนนั้นสคูบอยก็ได้โอกาสเขาได้ลั่นไกจัดการช่วยเหลือพรรคพวกของเขาพวกทหารรับจ้างคนอื่นๆจึงพากันกระจายตัวออกไปเพื่อหาอาวุธและก็ยิงต่อสู้ใส่พวกทหารพม่าเช่นเดียวกัน ลูอิสนั้นถึงแม้ว่าจะโดนระเบิดจนเดินไม่ได้ แต่เขาก็กลิ้งไปมาอยู่แถวนั้น และก็ใช้มีดจัดการกับพวกทหารพม่าตายไปหลายคน พวกเขาได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ต่อสู้กับพวกทหารพม่านับร้อยอย่างดุเดือด จอห์นเองก็กระหน่ำยิงปืนกลใส่อย่างไม่ยั้งทำให้พวกทหารพม่านั้นตายไปหลายสิบคน แต่แล้วลูกกระสุนของเขาก็หมด ทหารพม่าคนหนึ่งจึงจะโยนระเบิดใส่ไปที่เขา แต่ลูอิสก็ได้ช่วยยิงจัดการทหารพม่าคนนั้นไปได้ แต่ทว่าระเบิดนั้นกลับไปตกใส่หนึ่งในพวกเขาจนเสียชีวิต ซึ่งนั่นมันก็ยิ่งทำให้ลูอิสแค้นเป็นอย่างมาก ส่วนจอห์นก็รีบบรรจุกระสุนเพื่อที่จะยิงต่อ ในขณะที่มินอองไลนั้นก็ได้ย่องเข้าไปจัดการเพื่อนของไมเคิลจนตายอยู่ที่นั่นทันที ซึ่งไมเคิลก็เห็นแบบจ่าๆแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้พวกทหารพม่าได้เปรียบเพราะว่ามีเยอะกว่า และไม่มีปืนกลต่อกรกับพวกมันแล้ว พวกมันเลยกระหน่ำยิงใส่ลูอิสอย่างจัง ส่วนไมเคิลที่เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป สุดท้ายเขาก็ลุกขึ้นมาสู้ เขาได้กระโดดขึ้นคร่อมทหารพม่าคนหนึ่ง จากนั้นก็ใช้หินทุบเข้าไปอย่างซ้ำๆ จนทหารพม่าคนนั้นตายคามือของเขา ตอนนี้เขารู้ซึ้งแล้วว่า โลกนั้นมันโหดร้ายขนาดไหน เมื่อถึงคราวจำเป็นจริงๆ ผู้ชายที่โลกสวยในวันนั้น สุดท้ายก็จำเป็นจะต้องลงมือฆ่าเพื่อเอาชีวิตรอด และแล้วทันใดนั้น ระเบิดก็ได้พุ่งเข้ามาใส่พวกทหารพม่าจำนวนมาก ซึ่งก็เป็นมินที่ไปชวนนักรบกะเหรี่ยงมาช่วย พวกเขาจึงกลับมาได้เปรียบอีกครั้ง บวกกับที่จอห์นนั้นได้เติมกระสุนเสร็จแล้ว และได้เริ่มกราดยิงใส่พวกทหารพม่าอีกครั้ง ตอนนี้ทหารพม่าโดนยำเละ และมินองไหลก็ได้แต่วิ่งหนีอย่างโหดสุดโหดสุนออกไปจากที่นั่น และแล้วเรือของพวกทหารพม่าก็มาถึง แถมยังติดอาวุธหนักมาด้วยเช่นเดียวกัน พวกมันได้ยิงปืนกลใส่เหล่ากะเหรี่ยงไม่ยั้ง แถมยังพ่นไฟใส่อีกด้วย จอห์นที่เห็นแบบนั้นจึงรีบกระหน่ำยิงใส่เรือทันที แต่ทว่าเขาก็โดนสวนกลับ และก็เป็นจอห์นที่โดนสอยร่วงลงไป เขาโดนยิงเข้าไปที่ไหล่เต็มๆ ตอนนี้พวกพม่ากลับมาได้เปรียบอีกครั้ง เมื่อมีเรือพิฆาตเข้ามาเสริมทัพ จากนั้นไม่นานกองกำลังเสริมก็มาอีก จอห์นจึงรีบลุกขึ้นมา และรีบกราดยิงเข้าไปใส่ที่รถทหารคันนั้นทำให้พวกนั้นขีดตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ลงจากรถ จากนั้นเขาก็หันกลับมายิงกราดใส่ที่เรืออีกครั้ง จนสามารถจัดการคนที่ขับเรือได้ ส่วนสคูบอยก็จัดการมือปืนกลได้ในที่สุด และมินก็ใช้ อาร์ พี จี ปิดท้าย จมเรือพิฆาตของพวกทหารพม่าทันที ตอนนี้มินองไหลกลัวจนหัวหด และก็วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตออกไปจากที่นั่น และจอนเองก็ได้วิ่งตามไปเช่นเดียวกัน มินองไหลได้วิ่งเข้ามาใกล้ต้นไม้ แต่แล้วก็โดนมีดปักเข้าไปที่ท้องเต็มๆ เพราะว่าจอนได้มาแอบดักอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นจอนก็ได้ทำการคว้านท้องของมันอย่างจังทำให้ไส้และเครื่องในหลุดออกมายงใยเต็มไปหมด และมันก็ค่อยๆทรุดลงแล้วก็ตายไปในที่สุด ศึกครั้งนี้พวกกะเหรี่ยงเป็นฝ่ายชนะ ซาร่าก็รีบเข้ามาหาไมเคิล มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่รอดมาได้ ส่วนพวกทหารรับจ้างเองก็เหลือรอดมาได้เพียงแค่สองคนเท่านั้น ซึ่งก็คือลูอิสและก็สคูบอย ตอนนี้ไมเคิลรู้แล้วว่า ดินแดนแห่งนี้นั้นมันโหดร้ายขนาดไหน เขาได้ยกมือขอบคุณจอห์นที่ได้ช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ ซาร่าเองก็มองไปที่จอห์นทั้งน้ำตา เพื่อขอบคุณเขาที่ได้ช่วยทุกคนเอาไว้ ส่วนจอห์นนั้นก็ยืนอยู่ห่างๆ มองดูสมรภูมิรบอย่างหดหู่ หลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้น เขาก็ได้ตัดสินใจเดินทางกลับไปยังบ้านของเขาที่อาริโซนาประเทศสหรัฐ ซึ่งมันเป็นฟาร์มเลี้ยงม้าที่มีเพียงแต่บ้านของเขาเพียงหลังเดียวเท่านั้น จอห์นมองดูแล้วก็ยิ้มอย่างดีใจ ที่ในที่สุดเขาก็ได้เดินทางกลับมายังบ้านของเขาจนได้ เขาเดินตรงเข้าไปยังฟาร์มของเขาในทันที และแล้วเรื่องราวของหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังที่มีชื่อว่า Rambo ในภาคที่ สี่ เรื่องราวของทหารผ่านศึกคนหนึ่งที่ผ่านสงครามมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และหวังอยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่ในประเทศไทย แต่กลับต้องมาละหกละเหิน ไปเจอกับพวกทหารพม่าที่โหดเหี้ยม ที่พยายามจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวกะเหรี่ยง จนเกิดการปะทะกันขึ้น และก็เป็นจอห์นกับพรรคพวกของเขา ที่สามารถเอาชนะพวกทหารพม่าไปได้ในที่สุด เพื่อนๆที่ดูแล้วชอบกันหรือไม่ หากว่าชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ